เฮ้ย สวยแล้วเป็นรอยเต็มเลย เฮ้ยลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยใครมาชนรถผมวะเนี่ยรอยเต็มเลย เฮ้ยน้องเด็กโบกรถอ่ะมานี่หน่อย
มีอะไรเหรอครับ
นี่น้องมาดูนี่
โห รอยลึกอยู่นะครับเนี่ย
นี่คุณดูรถภาษาอะไรเนี่ยรถผมโดนเฉี่ยวขนาดเนี้ยคุณต้องรับผิดชอบนะ
เฮ้ยได้ไงครับคุณใครเป็นคนชนนะคุณก็ไปหาเอาเองดิ
โอ้ยลุงวันนี้ไม่เยอะนี่ นี่ลุง ลุงจะกลับไปทำไมอีกอะลุงอะไปชนรถเขา เขาจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วนี่ลุงจะมีปัญญาจ่ายเขาเหรอ เงินตั้งเยอะตั้งแยะ ผมไม่มีปัญญาให้ลุงยืมหรอกนะ ลุงฟังนะลุงไม่ต้องกลับไปแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีกว่า
เฮ้ยนั่นไงครับคนที่ชนรถคุณน่ะ
ลุงมันนี่เลยลงมาลงมาลุง มาดูนี่ รอยเนี่ยลุงเป็นคนทำใช่ไหม แล้วทีนี้จะทำยังไงทำไมขับรถไม่รู้จักระวังเลย เงินแค่นี้มันจะไปพออะไร
ลุงมีเงินแค่นี้จริงๆลุงขอโทษนะลุงไม่ได้ตั้งใจ
รู้ไหมลุงรถคันนี้ราคาเท่าไหร่
พี่คะลุงแกก็เก็บขวดขายได้วันละไม่กี่บาทเองอะพี่อย่าเอาเรื่องลุงแกเลยนะสงสารลุงอะนะพี่นะ
ใช่
คุณก็พูดได้ดิก็นี่มันไม่ใช่รถคุณถ้านี่เป็นรถคุณคุณจะพูดอย่างนี้เหรอ อ่ะยังไงล่ะลุง ไม่มีเงินใช่ไหมงั้นเอาเงินนี่คืนไป เดี๋ยวลุงเจอผม
เฮ้ยคุณใจเย็น
ลุงมานี่เลย
อย่าทำลุง
โอ้ยพี่ขายยากอะ
อย่าไปยุ่ง หรือว่าเจ้ากันนะลุง วันหลังอ่ะลุงก็ขับรถดีๆหน่อยแล้วกัน
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ